สวัสดีค่ะ เพจโค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จนะคะ วันนี้เราจะมาหัวข้อ ไม่มีทุนสำเร็จได้จริงๆหรอ มนจะบอกว่าสำเร็จได้จริงๆค่ะ ความสำเร็จไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยมาก่อน บางคนไม่มีทุนแต่เป็นคนที่สำเร็จได้เยอะแยะไป วันนี้มนจะมาบอกว่าทำยังไงถึงจะเป็นคนสำเร็จนะคะ ทุกคนเกิดมาต้นทุนที่ต่างกันค่ะ บางคนมีบางคนไม่มี แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะเป็นคนสำเร็จได้นั้น จะต้องมี mindset ค่ะ mindset ที่ยิ่งใหญ่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เช่น คนที่ไม่มีทุนแต่มี mindset ที่บอกว่าฉันจะต้องทำได้ ฉันจะต้องทำได้ และฉันจะต้องทำได้ นี่แหละค่ะ mindset ที่แตกต่างจากคนทั่วไป ถ้าคุณมี mindset ที่ว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้าเราพยายาม อันเนี้ยจะสำเร็จได้แน่นอนค่ะ คนที่มี mindset ที่ดีนะคะ ต่อให้เขาไม่มีเงินในกระเป๋า เขาก็จะพยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายให้ได้ค่ะ มนมีหลายเคสมากนะคะ กับคนที่มาจากศูนย์ แล้วปัจจุบันมาขายของกับมนได้เงินหลักล้าน มนจะบอก สาม หัวข้อค่ะ เขาจะต้องเป็นคนที่ mindset ที่ดี เขาจะต้องไปอยู่ในธุรกิจที่ใช่ และ สาม เขาจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ณ วันนี้คุณถามตัวคุณเองก่อนค่ะ ว่าเป้าหมายคืออะไร แล้วอยากจะประสบความสำเร็จเพียงไหน ถึงคุณจะไม่มีทุน แต่คุณมีใจรับรองสำเร็จแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจโค้ชมนด้วยนะคะ